รายงานผลการดำเนินงานห้องสมุดประชาชนอำเภอทุ่งหัวช้าง ประจำเดือนพฤษภาคม 2567 กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด บรรณารักษ์จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในช่วงปิดภาคเรียนให้แก่เด็กนักเรียนในพื้นที่อำเภอทุ่งหัวช้าง ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเรื่องวันสำคัญเกี่ยวกับชาติและพระมหากษัตริย์ กิจกรรมบิงโกความรู้เรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในเรื่องที่สนใจ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอทุ่งหัวช้าง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก เพื่อให้เด็กเยาวชนตระหนักถึงปัญหาและอันตรายของสารพิษในบุหรี่ และผลกระทบที่เกิดจากการสูบบุหรี่ บทความคลังความรู้ TKP คณะครูและบรรณารักษ์ดำเนินการจัดทำระบบข้อมูลชุมชนมาพัฒนาเป็นคลังความรู้ประชาชน TKP ณ ห้องประชุมสกร.อำเภอทุ่งหัวช้าง กิจกรรมบันสัญจร ได้รับบริจาคหนังสือจากคุณธวัช คำทิตา จำนวน 48 เล่ม เพื่อให้บริการแก่ผู้ใช้บริการห้องสมุดและแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่อำเภอทุ่งหัวช้าง กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน วันที่ 28 พฤษภาคม 2567 บรรณารักษ์จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก เพื่อให้เด็กเยาวชนตระหนักถึงปัญหาและอันตรายของสารพิษในบุหรี่ และผลกระทบที่เกิดจากการสูบบุหรี่ ดังคำขวัญวันงดสูบบุหรี่โลก ประจำปี 2567 คือ ร่วมปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้า ณ ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านหนองผำ ตำบลทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน ระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 พฤษภาคม 2567 บรรณารักษ์และครู กศน.ตำบล จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน โดยได้จัดกิจกรรมการทำยาดมสมุนไพร เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้รับความรู้ สามารถนำไปประกอบอาชีพและสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว และหมุนเวียนสื่อ ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านหนองผำ บ้านหนังสือชุมชนบ้านแม่ปันเดง บ้านหนังสือชุมชนบ้านห้วยห้าง บ้านหนังสือชุมชนบ้านหนองบัว และบ้านหนังสือชุมชนบ้านดอนมูล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ คณะครูสกร.อำเภอทุ่งหัวช้าง และบรรณารักษ์จัดทำสื่อส่งเสริมการอ่านออนไลน์ เพื่อสร้างโอกาสในการเข้าถึงการเรียนรู้อย่างทั่วถึง